น้ำตาร่วงก่อนเป็นพระเอกดังไม่มีเงินกินข้าวขอเขาเป็นตัวประกอบยังถูกเมินและพูดให้เจ็บใจ ก่อนอดีตพระเอกดังอย่างปิยะตระกูลราษฎร์จะประสบความสำเร็จจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอกและเรื่องอื่นๆแล้วมาประสบความสำเร็จในการแต่งเพลงโด่งดังเช่นเพลงไก่จ๋าหนึ่งปีที่ทรมานเป็นต้นเขาเคยเป็นเด็กวัดและไต่เต้าด้านการแสดงมาจากการเป็นตัวประกอบมาก่อนทำให้มีประสบการณ์และเข้าอกเข้าใจเห็นใจผู้ที่ทำอาชีพนี้เป็นอย่างดีเรื่องราวประสบการณ์ความหิวความจนความลำบากลำบนของนักสู้ผู้นี้อาจเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจเป็นเพื่อนร่วมทางให้ผู้ต้องสู้ปัญหาผู้อยากเอาดีกับชีวิตได้ไม่น้อยครั้งหนึ่งปิยะตระกูลราษฎร์เคยเขียนเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาน้ำตาร่วงออกมาด้วยความเจ็บปวดระคนแค้นใจไว้ดังนี้ชีวิตการเป็นตัวประกอบหรือที่ส่วนมากในวงการภาพยนตร์เรียกว่าไอ้เณรนั้นผมเจ็บปวดแทนพวกเขามากเพราะก่อนที่ผมจะมาแสดงเรื่องครูบ้านนอกผมเคยแสดงเป็นตัวประกอบมาก่อน สามสี่ ปีที่ผมแสดงเป็นตัวประกอบหนังผมรู้ซึ้งถึงรสชาติของการเป็นผู้น้อยได้ดีฉะนั้นเมื่อผมมีโอกาสได้แสดงเป็นตัวนำผมจึงพยายามทำให้เหมือนที่ผมได้คิดไว้เมื่อสมัยก่อนท่านผู้ชมผู้ฟังลองหันมาดูชีวิตตัวประกอบหนังกันบ้างสิครับว่าเขามีความเจ็บปวดรวดร้าวเพียงไรค่าจ้างถ่ายทำวันละ ห้าสิบถึงห้าร้อย บาทน่าจะอยู่ได้อย่างสบายใช่ไหมครับเรื่องนี้อาจจะจริงถ้าเขามีรายได้ทุกวันแต่ว่าเดือนหนึ่งบางคนอาจจะมีงานแค่สามวันบ้างห้าวันบ้างบางคนไม่มีงานเลยสมัยนั้นศูนย์รวมตัวประกอบอยู่ที่หลังโรงหนังเฉลิมกรุงครับมีอยู่วันหนึ่งผมจำได้ดีเป็นเหตุการณ์ที่ผมตรึงใจที่สุดมีธุรกิจหนังเรื่องหนึ่งซึ่งผมขอสงวนชื่อมาหาตัวประกอบเข้าฉากห้าสิบคนค่าตัวก็เรียงตามความเก่าของแต่ละคนผมคนหนึ่งที่วิ่งไปเสนอหน้าเพื่อจะขอเขาไปด้วยสักคนในอัตราค่าตัวของผมเล่น หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาททางธุรกิจคัดไปได้สี่สิบกว่าคนคำแรกที่ผมวิงวอนขอความเมตตาเพื่อที่จะได้เงินมาจุนเจือค่าข้าวค่ารถเมล์และสบู่ยาสีฟันสักร้อยบาทเท่านั้นเพราะว่าเดือนนั้นทั้งเดือนผมไม่ได้มีงานไม่ได้ไปกับเขาเลยคำแรกที่ผมเอ่ยปากร้องขอคือพี่ครับผมขอไปด้วยคนได้ไหมครับผมไม่มีเงินจะกินข้าวเลยสงสารผมเถิดเพราะค่าเช่าบ้านไม่ต้องห่วงผมหรอกผมไม่ต้องเสียเพราะผมอาศัยวัดอยู่ผู้ชายคนนั้นเขาตอบมาว่าเฮ้ยอย่างมึงไม่ไหวว่ะผมถามทำไมล่ะครับผมเล่นบูก็ได้นะครับพี่เสียงตอบกลับมาคือแต่ว่าเองตัวเล็กไปหลังก็ค่อมขาก็โก่งผมสั้นหนวดก็ไม่มีใช้ไม่ได้หรอกว่ะปิยะตระกูลราชเขียนแล้วว่าเจ็บไหมครับท่านผู้ชมผู้ฟังหยดน้ำตาที่หลั่งออกมาจากเบ้าตาของผมเวลานั้นมันไม่ใช่เกิดจากความหิวหรอกครับมันเป็นเพราะความแค้นบวกกับความเจ็บปวดหัวใจของผมผมนึกอยากจะตอบออกไปว่าก็พ่อแม่ให้กูออกมาอย่างนี้นี่ว่าสำหรับเส้นทางชีวิตของปิยะตระกูลราชก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จนั้นอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงไว้ดังนี้ปิยะตระกูลราชเป็นชื่อและนามสกุลจริงเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรของนายจุน นางลิ้นจีตระกูลราช มีพี่น้อง แปด คน จบการศึกษาชั้นปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ในวัยเยาว์เมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ พ่อแม่ส่งให้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนการช่างสุพรรณในตัวเมืองสุพรรณบุรี โดยเรียนแผนกช่างไม้ แต่ตัวเองไม่ชอบจึงเรียนช่างตัดผมทำให้เรียนไม่จบ พ่อแม่จึงให้กลับมาอยู่บ้าน อยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรจึงชักชวนเพื่อนเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ แต่ที่กรุงเทพจะหางานสบายๆที่ไหนทำ มีแต่งานที่ต้องใช้แรงงานแบกหาม แต่ก็ต้องทำเพื่อแลกกับรายได้ในการดำรงชีพ แรกๆก็ไปแบกกล่องลำไยอยู่แถวคลองมหานาค จากนั้นก็ไปเป็นช่างตัดผมอยู่ที่ตลาดเมืองนนท์ แต่วันหนึ่งเกิดพลาดท่าทำมีดบาดหูลูกค้าเข้า จึงถูกให้ออก เลิกจากตัดผมก็ไปถีบสามล้อรับจ้างอยู่ที่จังหวัดนนท์นั่นแหละ แต่ก็ถีบอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากเป็นคนตัวเล็ก เวลาขึ้นเนินสูงๆ ถีบไม่ไหวก็ต้องเข็น เรียกว่ากว่าจะได้เงินทำเอาซี่โครงบานเลยทีเดียว วันหนึ่งขณะเข็นรถขึ้นเนิน บังคับรถไม่อยู่ รถเกิดพลิกคว่ำตีลังกา จนรถพังเสียหาย เจ้าของจึงไล่ออก ทำให้เขาต้องตัดสินใจกลับบ้านเพื่อตั้งหลักใหม่ พ่อแม่อยากให้เรียนต่อเพื่ออนาคตที่ดี พี่ชายจึงพาเขาเข้ากรุงเทพอีกครั้ง โดยพามาฝากให้เป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดพระพิเรนทร์แถววรจักร โดยให้ไปเรียนต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนวัดราชบพิตรจนจบชั้นมศห้า ในการเดินทางไปเรียนของเขาแต่ละวันจะต้องเดินทางจากวัดพระพิเรนทร์ไปวัดราชบพิตรและต้องเดินผ่านสะพานเหล็กไปโรงภาพยนตร์เฉลิมกรุงทุกวันทั้งไปและกลับ วันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ชุติมาสุวรรณรัตน์ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี่หรือชีวิตจึงรับสมัครตัวประกอบเพื่อเข้าฉากแต่ละฉาก ในขณะที่เขาเดินทางมาถึงข้างๆโรงภาพยนตร์ปัจจุบันคือบริเวณห้างดีโอสยาม เจ้าหน้าที่กองถ่ายกำลังเรียกตัวประกอบที่สมัครไว้เพื่อให้ขึ้นรถเขาบังเอิญเดินปะปนอยู่ในกลุ่มจึงถูกดึงตัวขึ้นรถไปด้วย จึงได้เป็นตัวประกอบภาพยนตร์ด้วยความบังเอิญ หรือจะเรียกว่าโชคช่วยก็ว่าได้ จากนั้นเขาก็จะแวะเวียนไปแถวนั้นทุกวัน และได้เป็นตัวประกอบภาพยนตร์ประมาณ หนึ่งร้อย เรื่อง ฉายาที่เขาได้รับในการแสดงเป็นตัวประกอบภาพยนตร์ก็คือโป้งแอะ ซึ่งหมายถึงพอออกมาแสดงได้สักฉากสองฉากก็ถูกยิงตายซะแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปิยะตระกูลราชประสบความสำเร็จสูงสุดในการแสดงภาพยนตร์ เมื่อได้เป็นพระเอกครั้งแรกในการแสดงภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอก โดยเริ่มมาจากปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บริษัทดวงกมลมหรสพ โดยคุณกมลกุลตังวัฒนาได้สร้างภาพยนตร์เรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล โดยมอบหมายให้ครูพงศักดิ์จันทรุขาเขียนบทและกำกับการแสดง ครูรังสีทัศนพยัคฆ์เป็นผู้ช่วย ในเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูลนี้ปิยะตระกูลราชแสดงเป็นตัวประกอบด้วย โดยรับบทเป็นครูบ้านนอก มีบทบาทโดดเด่นพอสมควร จึงเป็นที่เข้าตาของผู้สร้าง ในปีถัดมาดวงกมลมหรสพได้นำบทบาทของครูบ้านนอกมาสานต่อ ด้วยการสร้างภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอก โดยคำหมานคนไข่ และมอบให้สุรศรีผาธรรมกำกับการแสดงให้ปิยะตระกูลราชเป็นพระเอกเต็มตัว และดึงเอาวาสนาสิทธิเวชมาเป็นนางเอก สมชาติประชาไทย และเพียงพทูอำไพเป็นตัวรอง ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงภาพยนตร์เฉลิมไทย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ดึงดูดใจแฟนภาพยนตร์ได้อย่างล้นหลามทุกรอบ เก็บรายได้มากกว่า เก้า ล้านบาท ภาพลักษณ์ของปิยะตระกูลราชกับบทบาทครูบ้านนอก นักต่อสู้เพื่อความเที่ยงธรรมจึงประทับใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนเรียกเขาติดปากว่าครูปิยะหลังจากนั้นปิยะตระกูลราชก็ได้แสดงเป็นพระเอกภาพยนตร์ตลอดมาประมาณ หกสิบ เรื่อง เช่น ลูกแม่มูล ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จุฬาตรีคูณ เทพเจ้าบ้านบางปูน สันกำแพง สวรรค์บ้านนา ทุ่งกุลาร้องไห้ เพื่อนแพง เป็นต้น ความสำเร็จในการเป็นพระเอกภาพยนตร์ทำให้เขาได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัล ดารานำฝ่ายชายเอเชีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอก โดยประกวดที่ประเทศมาเลเซีย สอง รางวัลพระสุรัสวดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากภาพยนตร์เรื่องเทพเจ้าบ้านบางปูน ในช่วงที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นพระเอกภาพยนตร์ปิยะตระกูลราชก็ไปมีความรักกับดาราสาวคนหนึ่งซึ่งกำลังโด่งดังในจอแก้วเธอชื่อปริศนาวงศ์สิริแต่ความรักของทั้งคู่ไม่สมหวังมีอันต้องพลัดพรากทำให้ชีวิตของเขาเกิดความว้าวุ่นเป็นอย่างมากจึงได้ระบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรโดยเขียนไว้ในกระดาษจะเป็นกลอนก็ไม่ใช่เป็นเพลงก็ไม่เชิงแต่เป็นสำนวนที่อ่านแล้วซึ้งและเศร้าเมื่อไปเจอครูพงศักดิ์จันทรุขาที่ศาลาเฉลิมกรุงครูพงศักดิ์เห็นเข้าท่านจึงแนะนำให้เขียนเป็นเพลงเพื่อนำไปให้นักร้องขับร้องแต่ในเวลานั้นตัวเขาเองไม่รู้จักใครในวงการเพลงจึงมอบให้ครูพงศักดิ์ท่านก็ไม่เอาหลังจากนั้นเขาคิดอยู่หลายวันคิดไปคิดมาทำให้นึกถึงสายัณห์ สัญญาที่ตอนนั้นกำลังดังมากๆแม้จะไม่รู้จักกับนักร้องดังเป็นการส่วนตัวแต่อาศัยเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันเขาจึงตัดสินใจโทรไปหาสายัณอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นทั้งคู่ต่างก็มีชื่อเสียงเมื่อได้คุยโทรศัพท์กันแล้วก็ต่างชื่นชมชื่นชอบกันและกันสายัณห์ สัญญานัดให้เขาไปพบที่ปาปาคาเฟ่ฝั่งธนบุรีหลังจากได้เจอกันแล้วดูเหมือนสายัณห์ สัญญาจะถูกชะตากับปิยะเป็นพิเศษให้คำแนะนำและให้ความสะดวกในการทำเพลงชุดแรกของปิยะอย่างดียิ่งโดยติดต่อห้องอัดเสียงไพบูลย์ให้ติดต่อคนทำดนตรีกับครูจิตรกรบัวเนียมให้นัดวันอัดเสียงให้เสร็จสรรพโดยที่ไม่ได้พูดถึงค่าตัวเลยพอถึงวันนัดอัดเสียงที่ห้องอัดไพบูลย์นัดกันตอนเที่ยงแต่วันนั้นสายัณมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเพื่อต่อเพลงและกล่าวทำนองในวันนั้นเลยสายัณห์ สัญญาร้องเพลงให้ปิยะตระกูลราชในชุดแรกสิบเพลงมีเพลงรอยยิ้มที่ถูกยืมไก่จ๋าหนึ่งปีที่ทรมานสอหางยาวอยากรู้สักนิดสาวบางแคใจดำความรักคือการให้รักน้อยๆแต่ให้นานๆครูบ้านนอกบอกรักและห่วงแก้มแดงเพียงสัปดาห์กว่าๆที่สายัณห์ สัญญานำเพลงไปร้องหน้าเวทีและเพลงก็ถูกเปิดทางสถานีวิทยุปรากฏว่าเพลงไก่จ๋า
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
และเพลงหนึ่งปีที่ทรมาน
หนึ่งปีให้หลังฉันยังจำได้
ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงทั้งประเทศอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาหนึ่งเดือน ชื่อของปิยะตระกูลราษฎร์ก็ถูกบันทึกไว้ในทำเนียบเพลงลูกทุ่งในฐานะนักแต่งเพลงชื่อดังมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปิยะตระกูลราษฎร์ได้หันเข้าสู่วงการโทรทัศน์โดยรับแสดงในหลายบทบาทยกเว้นพระเอกเนื่องจากอายุมากแล้วเขาร่วมแสดงอยู่นับร้อยเรื่องจากนั้นก็หันไปพากย์มวยอยู่กับศึกอัศวินดำของพลตำรวจตรีเสวกปิ่นสินชัยทางช่องเก้าอสมทแรกๆเขาพากย์คนเดียวต่อมาได้พากย์ร่วมกับคุณเทพพิทักษ์แฟนมวยติดกันงอมแงมเขาเป็นเจ้าของประโยคพากย์ที่ขำๆเช่นยืมปลายคางไว้วางเท้าซึ่งพูดเวลานักมวยเตะเข้าปลายคางพากย์มวยอยู่ร่วม ยี่สิบ ปีจนได้รับรางวัลเทพทองในฐานะพากย์มวยยอดเยี่ยมหลังจากเลิกพากย์มวยเขาก็หันมาแต่งเพลงประกอบละครทีวีให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆจนถึงปัจจุบันมีเพลงประกอบละครที่แต่งไปแล้ว ยี่สิบ เรื่องที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคือการแต่งเพลงประกอบละครเรื่องขุนเดชทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในฐานะนักแต่งเพลงประกอบละครยอดเยี่ยมนับเป็นการได้รับรางวัลสูงสุดทุกประเภทที่เขาประกอบอาชีพเขาเคยเป็นกรรมการบริหารสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยในสมัยที่อาจารย์จิตรกรบัวเนียมเป็นนายกปัจจุบันนอกจากยังอยู่ในวงการมวยแล้วยังรับแสดงละครโทรทัศน์เหมือนเดิมแต่บทบาทอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุและยามมีเวลาว่างก็ยังแต่งเพลงอยู่เช่นเคยรวมเพลงที่ปิยะตระกูลราษฎร์แต่งไว้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยเพลง